นะอะไรคำถามนะไม่ได้ยินเลย ขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ แกเป็นไร
เธอเป็นอะไร
แกต้องการอะไร
เขาบอกว่าอยากมาเจอเจมีไนน์โฟร์ทอ่า
เอ่อได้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 ยังไงนะครับคำถามคืออะไร
พูดคุยถึงแบบว่า ซีเควัน Reflection
ซีเค วัน Reflection
อ่าฮะ
ตอนได้กลิ่นครั้งแรก First Impression เป็นยังไงบ้างอ่ะเจมีไนน์
summer เป็นเป็นแนวสดชื่นสดชื่น
เออ
ใช่เป็นแนวแบบผมได้กินแล้วคิดถึงตอนผมใส่เสื้อฮาวายผมอยากผมจะฉีดกลิ่นนี้
ลองจินตนาการเด็กคนนี้ใส่เสื้อฮาวาย
อย่า
อยู่ที่ทะเลไหมอยู่ที่ทะเลไหม
อยู่ที่ทะเล
ขาขาเป็นไงขาสั้นขายาวขาสั้นขายาว
ยังยัง ยังขาขาสั้นขาสั้นยังไม่ลงยังไม่ลงทะเล
ขาสั้นสั้นประมาณไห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 น
ไม่ต้องใส่ดีกว่า
เอาสั้นพี่ว่าสั้นไปลงมาอีกนิดหนึ่งเออและกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงคะ
อ่าลง เอ่อมันจะออกเป็น summer summer หน่อยสดชื่นสดชื่นใช่จะจะจะกลิ่นคล้ายๆ
ครับ
ซี เค วัน นี่แหละแต่
อ่ามีเรื่องราว
มันมันอ่ะให้
เล่าเลย
ให้ผมเล่าประวัติประวัติศาสตร์ของ ซี เค ไหม
บ้า อยากฟังไหมฮะ เชิญค่ะคุณครู
อ่ะ คือผมเนี่ยใช้ ซี เค อยู่แล้วแล้ว ซีเค
เออ
วัน เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ ซี เค อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเป็นรุ่นที่ดังมากๆทั่วโลก
อ่ะ ใช่คือทุกคนทุกคนน่าจะรู้จักกัน
ใช่
ใช่แล้วคือผมเนี่ยใช้ ซี เค วันถูกใจเลยซื้อ
อืม
ซี เค ทู มาด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มี ซี เค วัน Reflection ซึ่งเป็น
อุ้ยต่างกันยังไง
Limited Edition yeah
อ่าพูดสีพูดสีฟอร์ด
อ๋อพูดแบบเมื่อกี้เลยนะครับ
Limited Edition
Limited Edition
ทำไมมันเหนื่อยวะเพื่อน
อ่ะต้องก็ต้องอันนี้เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วต้องคุยกับเขาว่าแล้วมันยังไงแบบว่ามันมีความแตกต่างยังไงสำหรับเราสำหรับ
อ่า
ซี เค วัน กับ ซี เค วัน Reflection โฟร์
ก็ก็อย่าง อย่างอย่างที่เจมีไนน์จะบอกแหละมันจะมีความ
ค่ะ
summer มีความหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
Summer
ต่างจากมันเห็นบอกว่าเป็นรุ่น limited ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยพวกเราสองคนก็ฉีดมาด้วย
เฮ้ยไม่เชื่อ
เนี่ย
อ้าวไม่เชื่อใครจะมาดมเนี่ย อ่า
นะเขามาแรง
เขามาแล้วผมก็ฉีดมาเหมือนกันผมดมตัวเองได้ไม่ต้องดมเขา โอ้โห
ชวนให้
อ๋อ
ชวนคุณหนูมาดมไงไม่ได้ไม่ได้ให้เขาเออ
ชวนคุณหนูมาดม มันก็จะแปลกๆนะ
อ่า
เออแบบว่า ขอให้เขาเป็นผู้โชคดียี่สิบคนที่จะมาใกล้ชิดเราไง
อ่า อ่าได้ก็
เอออวยพรสักนิดหนึ่ง
โชคดีนะเออ
โชคดีนะเธอ
ก็รับรับพรไปรับพรไป
สาธ
เยุ้อาพี่โฟร์
ครับหมายถึงทำอะไรครับอวยพร
อวยพ ร
อ๋อโชคดีนะเธอมาเดี๋ยวมาดมเดี๋ยวมาดมนะ
ฉีดตรงไหนบ้างฉีดตรงไหนบ้างฉีดตรงไหน
ฉีดตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ตรงไหนอีก
แล้วก็ตรงนี้เออ
อ่ะ
ตรงไหนอีก
อ่า แล้วก็ตรงเอ้
อ่า
ย พอแล้วฉีดแค่สองจุดฉีดแค่สองจุด
สี่จุดจุดชีพจรเอาเป็นว่าขออนุญาตบอกอีกหนึ่งรอบนะคะเราจะ
ใช่